ไปดูโรงแรมนี้กันนะ Washington Shinjuku Hotel ถือว่าเป็นโรงแรมใหญ่ราคาไม่แรงที่อยู่ใจกลางชินจูกุเลยฮะ ที่นี่ก็คือโรงแรม Washington Shinjuku Hotel นะฮะ อันนี้เราก็เห็นในโซเชียลมาเยอะเลยนะสำหรับโรงแรมนี้มีหลายๆคนเชียร์วันนี้มา เที่ยวที่โตเกียวแล้วก็เลยถือโอกาสมาลองพักดูซะหน่อยฮะ เดี๋ยวพาไปดูกันว่าโรงแรมนี้ดีหรือเปล่า แล้วก็สมกับที่หลายๆคนเขาเชียร์ไหมนี่จากเริ่มมาถึงก็ต้องขึ้นไปที่ล็อบบี้ก่อนนะอยู่ที่ชั้น3สามารถขึ้นลิฟต์ตัวนี้ได้เลยนะเข้ามาจากหน้าตึกเนี่ยเขาก็มีรถเข็นให้สามารถใส่กระเป๋ากันไปได้ด้วยนะนี่ฮะโรงแรมนี้มีภาษาไทยกำกับด้วยนะในบางจุดเห็นไหมฮะแสดงว่าคนไทยพักเยอะนะเข้ามาดูในห้องกันนะอันนี้เล่นเป็นห้องแบบ standard เลยนะเราจองมาต้องบอกว่าไซส์ห้องเนี่ยก็ถือว่าเล็กตามมาตรฐานของโรงแรมญี่ปุ่นเลยนะเดี๋ยวฮะวางกระเป๋าใบหนึ่งก็คับทั้งเดินละ แต่ถือว่าอันนี้เราจองเป็นแบบห้องพักคนเดียวนะก็ถือว่าพักได้สบายๆไม่ได้มีปัญหาอะไร ส่วนห้องน้ำก็เป็นมาตรฐานนะของโรงแรมญี่ปุ่น แบบนี้ ในส่วนของห้องนอนนะโซนที่นอนดูกันนี่เป็นอย่างนี้แหละเข้ามาเห็นไหมห้องค่อนข้างขนาดจะกระทัดรัดมากๆนะ ก็วางกระเป๋าแล้วก็ค่อนข้างจะเต็มละนี่ฮะเตียงสลับนอนเดียวนี่เอาได้หมอนมาใบเดียวแบบนี้เลยฮะ ก็ถ้าเทียบราคาแล้วเนี่ยวันที่เรามาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะก็ถือว่าราคาดีเลยสำหรับการพักในย่านชินจูกุแห่งนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่ ใครสนใจแบบโรงแรมใหญ่ๆหน่อยก็มาพักได้นะฮะก็ถือว่าเป็นมาตรฐานนะในเรื่องของทำเลต้องบอกว่าโรงแรมเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ติดกับสถานีรถไฟใต้ดินหรืออะไรนะฮะก็อาจจะต้องเดินสักนิดหนึ่งสัก5นาทีถ้าใครเดินเร็วๆนะหรือถ้าใครเดินช้าก็สัก10นาทีฮะแต่ว่าก็สามารถเดินไปย่านใจกลางเมืองที่เป็นแหล่งช้อปปิ้งชินจูกุได้เลยก็ถือว่าสะดวกอยู่ฮะ ในส่วนของแค่ห้องนี้ที่เจอก็คือปรับได้เฉพาะความแรงของลมนะฮะส่วนเรื่องอุณหภูมิต้องขึ้นอยู่กับทางส่วนกลางของโรงแรม ก็สำหรับใครที่จะมาเที่ยวโตเกียวกำลังมองหาที่พักยิ่งเป็นย่านชินจูกุเนี่ยที่นี่ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกนะฮะถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องแอร์ที่ปรับอุณหภูมิเองไม่ได้เนี่ยที่นี่ก็ถือว่าพักได้ฮะ